ดวงชะตาประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการเริ่มต้นใหม่ การผ่อนคลาย หรือกิจกรรมที่สร้างสรรค์ การกระทำโอกาสใหม่ๆ ช่องทางการงาน การร่วมมือโปรเจกต์ที่วางแผน ผู้คนที่มีการติดต่อประสานงาน ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ การวางแผน และได้ลงมือทำตามแผนที่วางไว้ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มักมีวาสนาดี มีความเป็นผู้นำสูง ใจกว้าง มีน้ำใจ กล้าได้กล้าเสีย ตัดสินใจเร็ว จริงใจ และไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตราธิบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนวันอาทิตย์ ทำให้พลังงานของคนวันอาทิตย์โดดเด่นเป็นพิเศษในวันนี้ เสริมความมั่นใจและความสามารถในการเป็นผู้นำ และการริเริ่มสิ่งใหม่ๆอย่างมีพลัง วันนี้จึงเป็นจังหวะที่ดีในการแสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ การงาน ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์เกษตราธิบดีและดาวอังคารเกษตร ทำให้วันนี้เหมาะกับการแสดงศักยภาพในงานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำ การตัดสินใจเด็ดขาดและความคิดสร้างสรรค์ คนวันอาทิตย์จะมีความกล้าหาญในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ และมีโอกาสประสบความสำเร็จในการเจรจา หรือการสอบสัมภาษณ์ที่สำคัญ การติดต่อประสานงานจะราบรื่น หากใช้ความเป็นผู้นำอย่างเหมาะสม ควรกล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอ และใช้จังหวะนี้ในการสร้างความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงิน แม้ดาวอาทิตย์จะส่งเสริมเรื่องบารมีและตำแหน่ง แต่ดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งจุลจักร และดาวเสาร์ราหูที่โคจรพัก อาจทำให้การเงินยังคงต้องใช้ความรอบคอบ การที่ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งจุลจักร และดาวเสาร์ราหู ส่งผลทำให้การเงินของคนวันอาทิตย์มีเรื่องให้ต้องคิดมาก หรือมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเข้ามา จึงควรเน้นการบริหารจัดการมากกว่าการแสวงหาโชคลาภ มีโอกาสได้ผลประโยชน์จากการที่ทำ แต่การลงทุนใหญ่ควรชะลอไว้ก่อน ความรัก ดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งจุลจักรในราศีพิจิก อาจทำให้ความรักมีความซับซ้อน สำหรับคนโสด อาจเจอคนที่มีเสน่ห์แต่มีความลับ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ควรใช้เวลาศึกษาดูใจ อย่าเพิ่งรีบร้อน ส่วนคนมีคู่อาจต้องเผชิญกับความหึงหวงหรือความเข้าใจผิด ควรใช้ความจริงใจและสื่อสารกันให้มากขึ้น เพราะอิทธิพลของดาวศุกร์ในราศีพิจิก และตำแหน่งจุลจักรอาจทำให้คนวันอาทิตย์ที่ปกติเป็นคนตรงไปตรงมา ต้องเผชิญกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือต้องใช้ความอดทนในการทำความเข้าใจอารมณ์ของอีกฝ่าย สุขภาพ ดาวอังคารที่แข็งแรงอาจทำให้มีพลังงานล้นเหลือ แต่ก็อาจนำมาซึ่งความเครียดหรืออาการเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ดาวเสาร์ราหูอาจส่งผลให้จิตใจคิดมากหรือวิตกกังวล แม้คนวันอาทิตย์จะมีพลังงานที่แข็งแรง แต่การที่ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็ง อาจทำให้มีความเสี่ยงต่ออาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับความร้อน หรือการใช้พลังงานมากเกินไป ควรระวังการหักโหมงานหรือออกกำลังกายที่มากเกินไป ซึ่งอาจทำให้กล้ามเนื้อตึง หรือมีอาการร้อนใน ควรเน้นการออกกำลังกายที่พอดี การพักผ่อนให้เพียงพอและการจัดการความเครียด หาเวลาผ่อนคลายจิตใจ เช่น การทำสมาธิ โยคะ หรือกิจกรรมที่ชอบ เพื่อลดความเครียดและความวิตกกังวล อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักมาจากอิทธิพลของดาวเสาร์พักและราหู ซึ่งอาจนำมาซึ่งความล่าช้า ปัญหาเก่าๆที่กลับมา หรือความเข้าใจผิดกับผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจ ความเป็นผู้นำของคนวันอาทิตย์อาจถูกท้าทายจากสถานการณ์ที่ซับซ้อน หรือการเมืองในที่ทำงาน ซึ่งเป็นผลจากอิทธิพลของดาวเสาร์ราหู ที่ก่อให้เกิดความปั่นป่วน คนวันอาทิตย์อาจทำคุณคนไม่ขึ้น หรือถูกเข้าใจผิดได้ง่าย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน ใช้ความเด็ดขาดและวิสัยทัศน์ของตนเองในการนำเสนอไอเดีย แต่ต้องละเอียดรอบคอบในการวางแผน และตรวจสอบเอกสารต่างๆ หากมีปัญหาให้ปรึกษาผู้มีประสบการณ์หรือผู้ที่เชี่ยวชาญ การเงิน วางแผนการใช้จ่ายอย่างรัดกุม หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการให้ผู้อื่นหยิบยืมเงิน หากมีหนี้สินควรปรึกษาเพื่อวางแผนชำระอย่างเป็นระบบ ความรัก สื่อสารด้วยความจริงใจและเปิดเผย เพื่อลดความเข้าใจผิดและสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์ คนโสดควรใช้เวลาศึกษาดูใจอย่างรอบคอบ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ สุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่หักโหมงานหรือออกกำลังกายมากเกินไป หาเวลาผ่อนคลายจิตใจ เช่น การทำสมาธิ โยคะ หรือกิจกรรมที่ชอบ เพื่อลดความเครียดและความวิตกกังวล เสริมดวง ทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟ เทียนไข หรือบริจาคเพื่อการศึกษา เพื่อเสริมพลังดาวอาทิตย์และบารมีของตนเอง